ไปครับตอนนี้บ่ายสองกว่าแล้วแดดเปรี้ยงๆครับมีเวลาว่างเดี๋ยวสี่โมงต้องไปหาดักหนูครับเจ้าของนาก็ให้ไปดัก ไปหาสอยไข่มดแดงครับ ที่บ้านอยากกินจัดให้ครับ โอ้ยคาเกียร์ เกือบไปเกือบยกล้อ รถแรงประจำตำบลครับ นี่ครับหาเลาะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกต้นสะเดาครับเนี่ยอยู่ริมสูงนู่นครับ ต้นนี้ไม่รู้ไข่จะเป้งหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องลองแย่ดูก่อนครับ หาเลาะตามข้างทางไปเรื่อยครับ สี่สาห้าลังครับลังละ นิดๆหน่อยๆผสมไหมครับพอได้อยู่ได้กินครับเหลือแล้วก็ขายเป็นรายได้ให้ครอบครัวครับ โอ้โหไม้ไม่ถึงครับ <laughs> อันนี้ฟาวไว้ครับ อากาศผิดพลาดหน่อยครับเหลืออีกประมาณสักสองซอกครับทั้งเม็ด แถวนี้รังไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่รังเล็กๆนะครับถ้าโอ้โหถ้าไข่เยอะนี่ สอย แค่จิ้มไฟรังแตกนี่ไหลลุๆเลยครับ รังใหญ่บางทีมีแต่ตัวแดงครับไม่มีไข่ ไข่น้อย ผสมไปครับรังสองรัง พอสอยตอนแรกจะออกมาสอยไข่มดแดงแดดเปี้ยเลยครับ พอออกจากบ้านมา <laughs> แดดทุบอีก โอ้โหเป็นแถวแน่อย่างเงี้ยแดดมดแดงครับ ถ้าแดดลมๆเนี่ยโห มากันเป็นขบวนเลยครับ โอ้ยมาแล้วครับ เริ่มเต็มขาแล้ว เดินสัก ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวกลับไปคัดที่ใกล้ๆรถครับขยับรถ มาคนเดียวนะครับไม่มีใครขยับรถให้ มันเลยต้องเหนื่อยหลายรอบหน่อย เดินมาสอยแล้วก็เดินไปขยับรถอีกครับ โอเคครับเดี๋ยวไปคัดที่รถครับ ไปขยับรถต่อ มอไซค์มาคนเดียวครับ เดี๋ยวมาเทงครับมาดูว่า สอยแป๊บเดียวจะได้เยอะขนาดไหนครับมันเป็นรังน้อยๆครับรังใหญ่กว่ากำปั้นหน่อยเดียวเอง ผสมผสมเอาครับ เต็มเลยครับ นะครับถ้วยน้อยๆครับได้ก้อยอยู่ โอ้ย มีเยอะเท่าไหร่ครับ แดดหุบแล้วด้วย เดี๋ยวเอาแป้งจัดการครับ แป้งมันปลุกเสก ไป อันนี้ใส่ใน ในกระมังหน่อยครับจะได้เคาะออกง่ายๆโอ้ย โอ้ ครับแดงแฮม กัดโดนกัดเยอะๆครับนิ้วลอกเลยเนี่ยผมว่านิ้วโป้งกับนิ้วนิ้วชี้นะครับ เวลาเลือกมดออกครับมันเยี่ยว มันเยี่ยวมันเป็นกรดอะครับโอ้โห นิ้วลอกประจำครับ ตัวเป้งนี่เขากินกันครับแต่ผม ยังไม่ค่อยอยากครับ กินไปแล้วท้องไม่ค่อยดี สวยอยู่ครับ คัดออกไกลๆก่อน มากันเยอะเหลือเกินเลยครับคัดในร่มกัน คัดคร่าวๆครับ เอาพวกเศษไม้เศษอะไรใหญ่ๆครับเดี๋ยวไปคัดที่บ้านอีกทีนึง ถ้าคัดไปเอาให้เอี่ยมเลยนี่โอ้โหไม่ไหวครับแดดร้อน ปล่อยมันไปแพร่พันธุ์ครับเราจะได้มา หากินกับมันนานๆหน่อย เนี่ยเอามันมาอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวมันจะออกข้างครับ เราก็ซ้อนครับถ้าเป็นตัวเนี่ยออกข้างแล้วก็ซ้อนข้างๆเอาออกได้เลยครับ เอาไข่เอาที่เราจะเอามาไว้อยู่ตรงกลาง ให้หิ้วกระแป๋งใส่น้ำไม่ไหวครับ เป็นมอไซค์ด้วยแล้วมันไกลบ้านครับผมไปซอกแซกซอกแซกครับเอามอไซค์บางทีเข้าไปในไอ้ที่ที่เขาไม่ค่อยเข้าไปกันครับบางทีตามปวกตามอะไรโหถ้าเดินถือน้ำถือกระแป๋งไปด้วยไม่ไหวครับ จะตายแดดเอาครับ ก็เลยนะครับมีแป้ง มีที่สอยที่สอยก็เป็นกระมังครับกระมังน้อยๆ แล้วก็ถาดครับ แป้งมันถาด แล้วก็หม้อไว้ใส่มัดไว้หลังรถครับเวลาเลือกเสร็จก็ไปเทใส่หม้อครับ เลือกพอประมาณครับไม่ถึงกับเอียบมั้ง เดี๋ยวไปให้ คนที่บ้านเลือกครับ เราต้องทำเวลาครับ ถ้าเลือกไม่ทันก็แช่ ตู้ไว้แล้วก็มาเลือกตอนเช้าว่างๆค่อยมาเลือกก็ได้ครับ แต่ถ้ามีลูกค้าสั่งเราก็ต้องเลือกเลย บางทีเขา มาเป็นกับแก้มมา ทำกินเล่นตอนเย็นนะครับ ว่างไอ้เหนื่อยจากงานมาครับเข้าไร่เข้านา เขาก็อยากมีกับแก้มอะไรเขาอยากเราก็ต้องจัดให้เขาหน่อยครับ โอเคครับเนี่ย เลือกประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวแดงๆเดี๋ยวไป เลือกอีกทีครับเพราะว่า <laughs> ต้องทำเวลาหน่อยครับ ร้อนครับแดด อันนี้หม้อตามจริงผมเนี่ยครับหม้อตามจริงผมมัดไว้หลังรถนี่ครับ แต่น้ำมันมันจะหมดครับ ตอนแรกจะไปอีกเส้นนึงพอดีเส้นนี้มันผ่าน ร้านเติมน้ำมันครับผมเลย <laughs> ผมเลยต้องถือไว้ก่อนทำมัดมันจะแก่ยากครับ เนี่ยเลยต้องไปมาเส้นนี้ครับไปแวะเติมน้ำมันก่อน โอเคครับ ไล่สอยตาม นะครับต้นส่วนใหญ่อยู่ต้นมะม่วงต้น สะเดาครับจะเป็นต้น เอ่อต้นคูณนะครับต้นคูณจะเป้งดีครับ นี่ครับสอยสอยลองเลือกดู ถ้ามันเป็นไข่ฝอยผมก็ไม่เอาครับ นี่ครับมันเป็นไข่ฝอย ไม่เอาครับแล้วก็เทไว้กกต้นนะครับเดี๋ยวมันก็ขนขึ้นไป โทษครับ เจอรังสวยๆต้องค่อยๆเทค่อยๆเขย่าครับ เขย่าแรงไม่ได้พอรังแตกปุ๊บ กระแป้งผมน้อยมันน้อยครับไข่ร่วงหมดเสียดายครับ จะกว่าจะเจอไข่เป้ง มาสอยร่วงหมดเนี่ยหือ ต้องค่อยๆครับ ยอมทนมดกัดนะครับ นะครับ ไข่สวยๆนะครับอันนี้ นะครับ โอ้หมดเดี๋ยวเอาแป้งนะครับ แป้งมันปลุกเสก นี่ครับแดดออกมันดีเงี้ย <laughs> มันตัวแดงมันไม่ค่อยเยอะครับ ไข่มันจะเยอะกว่าพอๆกับตัวครับถ้าแดดร่มๆเนี่ยโหเกาะกันเป็นสายครับตัวแดงเลือกไม่ไหวครับ เดี๋ยวต้องมาตอนแดดๆครับทนร้อนหน่อยรีบสอยรีบกลับครับ วางจาก ล้อไร่ล้อนาครับ มาหาอยู่หากินต่อครับ
Are we dreaming? Are we dreaming?
Are we dreaming?
แต่มันบางคนชอบแดงๆนิดหน่อยครับเวลาไปต้มมันเปรี้ยวๆนิดหน่อยอร่อยดีครับ เปรี้ยวมากก็ไม่ไหวครับ <laughs> เข้าห้องน้ำไม่ทันครับ เนี่ยมันจะไต่มาอยู่ขอบครับ อ่าที่อื่นทำยังไงไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่เคยเห็นครับเนี่ยสำหรับผมจะวางให้มันออกข้างๆนะครับแล้วก็ลูด เนี่ยมันกัดเรื่อยครับกัดจนมือเปื่อยมันนะ โยนโยนไป ให้มัน ถ้ารอดก็ไปทำรังต่อครับจะได้กินนานๆ จนไหนตายก็เป็นอาหารสัตว์อื่นไปครับ ให้นกให้อะไรไป อยู่หากินครับชีวิตบ้านดงชีวิตง่ายๆครับ อย่าไปยุ่งยากมากปวดหัวครับ ไข่กำลังสวยๆนะครับเนี่ย เป้งๆเลยครับ งามๆเลย มาตามรับชมดูกันครับว่าสองชั่วโมงประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงครับ จะได้เยอะหรือเปล่ามาเก็บเดนเขาด้วยครับรอยคนสอยไปเยอะแล้วครับ ครับ วิ่งอายะ <laughs> ไข่สวยๆครับตัวก็เยอะเหลือเกิน ครับออกจากบ้านล้อๆมาแล้วครับนี่เห็นหรือยังครับ ชอบอยู่ตามต้นสะเดาครับ ต้นสะเดาส่วนใหญ่จะต้นสะเดาครับ ต้นสะเดาต้นคูนเงี้ยครับ ถ้าเป็นใบพวกสะเดาอะไรอย่างงี้สอยง่ายครับ ถ้าเป็น ต้นใบน้อยๆเงี้ยสอยยากครับใบมันร่วงมาแล้วเราเลือกลำบากครับ ถ้าเป็นใบใหญ่ๆขนาดฝ่ามือเนี่ยโอ้โห พวกเป็นไม้เลื้อยครับผมเจอนะ ใบขนาดฝ่ามือครับ สามสี่ใบอะอุ้มอยู่รังเดียวครับ สอยนี่ แทงปุ๊บโอ้โหไหลสู้สู้สู้มาเลยครับเลือกไม่ยากเลยครับ เลือกแค่เศษพวก แมลงที่มันเอามากินครับ นี่ครับ ขี่ล้อๆมาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาในนาครับ ทางถนนไม่ค่อยมีแล้วครับนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าลังครับ ตรงนี้ห้าลังครับ ไม่รู้ว่าเป้งหรือเปล่านะถ้าเป้งนี่แจ่มนะครับลังกำลังแก่ๆแล้วครับ ช้ากว่านี้น่าจะเป้งน่าจะมีปีกแล้วครับ ห้าลังครับตรงนี้อีกลังครับนี่ นี่ครับ หลังเริ่มเลยครับ อันนี้แก่แล้วครับ อันนี้สวยๆแล้วครับเนี่ยเป็นเยื่อขาวๆขุ่นๆเลยครับเนี่ย
Are we dreaming?
ถ้าเป้งในแจ่มครับเดี๋ยวลอง แย่ดูครับ ไอ้พวกนี้ถ้าส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ เนี่ยสมมติห้าลังนะครับลองสักลังสองลังก็รู้แล้วครับแย่ดูถ้าเป้งก็เป้งหมดอะครับแต่ถ้ามันเป็นไข่ฝอยไข่น้อยก็น้อยหมดเลยครับยกต้น โอเคครับ ไอ้ ที่ ที่ติดโทรศัพท์มันอยู่ตรงหน้าอกครับมันไม่มีเป็นไส้หมวกครับอาจจะไม่เห็นตอนแย่ครับ เดี๋ยวมารับชมผลงานกันครับ มันเป็นห้าลังเมื่อกี้ครับมันเป็นไข่เป้งครับผสมไข่น้อยครับ แต่ว่า แต่ว่ามีมดดำเยอะมากเลยครับมดปีกเนี่ย เสียดายครับ เดี๋ยวเทใส่ถุงไปให้ที่บ้านเลือกดีกว่าครับ มดปีกเต็มเลยครับ มดปีกดำ <laughs> ถ้าไปปนกับไอ้ที่เราเลือกเอาเราสอยสวยๆไว้เดี๋ยวจะเลือกยากครับอันนี้ต้องใส่ต้องแยกถุงไว้ครับ เสียดายครับถ้าเป้งสวยๆนี่แจ่มเลยครับ เดี๋ยวลองอีกลังครับเนี่ยอันนี้คนละต้นครับ เมื่อกี้ห้าลังอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ลังนึง ว่าจะเป้งสวยๆหรือเปล่าครับ คัดเกรดแยกไว้ครับมันจะได้เลือกง่ายๆ นะครับ ลังเดี่ยวเมื่อกี้ก็เหมือนกันเลยครับมันอยู่ใกล้กัน อ่ามันน่าจะมีกิ่งพาดถึงกันครับ เป็นมดดำครับ เป้งมีไม่เท่าไหร่ครับ มดดำมันน้อย ย้ายครับ ไข่ไม่ดกเท่าไหร่ครับไม่สวยเท่าไหร่มีแต่มดดำมดปีกครับ นะครับเลือกได้ ประมาณแค่นี้ครับ มดดำมันเยอะครับใส่ต้องใส่ถุงแยกไว้ครับ โหถ้าไข่เป้งหมดนี่สวยแล้วครับนี่ นี่ครับ ไข่เป้งสวยๆเลย ไข่ใหญ่ๆเลยครับ แต่ไข่มันน้อยครับมดปีกดำมันเยอะ เลยต้องแยกถุงนะครับเดี๋ยวถ้าไปปนกับไข่ที่สวยแยกยาก โอเคครับ นี่ครับ กลับรถมาแล้วนู่นครับมันมีอยู่สามรังครับแต่รังน่าจะสอยได้สองรังครับ ข้างในมันเพิ่งก่อก่อรังครับยังเห็น ตัวแดงๆอยู่เลยครับยังไม่มีเยื่อขาวเลย ไม่รู้จะเป้งหรือเปล่าครับกลับรถจะกลับแล้วครับตอนนี้สามโมงจะสี่โมงแล้วครับ เดี๋ยวจะกลับไปพักบ้านสักแป๊บนึงครับสักสี่โมงกว่าหรือ แดดร่มๆหน่อยครับจะออกไปดักหนูอีกพอดีเจ้าของนาเขาให้ไปดักหนูออกหน่อยครับ ฝนไม่ตกมาสามสี่วันแล้วครับน่าจะ ดักได้อยู่ครับ ครับ เดี๋ยวมาดูผล ตอนท้ายครับ <laughs> เอาแบบยังไม่ได้เลือกตัวแดงออกนะครับ <laughs> เพราะว่าที่บ้านไปตลาดกันหมดเลยครับ มาก็ มาแหง่ซ้ายแหง่ขวาตามพุ่มมุมพุ่มไม้ด้วยครับเผื่อเจอรังมิมครับจะได้ หมายไว้ครับว่าตรงไหนตรงไหน พอดีที่บ้าน แม่ยายทำกล้วยตากด้วยครับขอสั่งกล้วยตาก กล้วยตากเอ่อทาน้ำผึ้งอะครับ
Are we dreaming?
ขายกล่องน้อยๆครับหกชิ้นหกลูกครับสิบบาทเองครับ เขาสั่งไว้ยี่สิบกล่องครับ อ่าน้ำผึ้งมันใกล้หมดนะครับตีไว้ตั้งแต่เดือนห้า ใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้ครับ
Are we
ก็เลยหาเพิ่มครับ
Are we
รังมิมก็หายากครับ ต่างถิ่นมา มาเป็นรถกระบะเลยครับโอ้โหคนมาเต็มเลยครับ ตะเวนตีกันเอาแท้ๆเลยครับ ก็เลยไม่ค่อยเหลือให้ตีเท่าไหร่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดการสองรังนี้ก่อนครับเป้งหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นี่ครับ สองรังนึกว่าไข่จะเป้งครับมีแต่ตัวเป้งครับแล้วก็เป็นไข่น้อยซะเยอะครับ เดี๋ยวอันนี้ไว้ แยกถุงไว้ครับอันนี้เอากลับไปกินครับไข่มันสวยตัวแดงไม่ค่อยเยอะครับ เดี๋ยวเอาไว้แกงใส่วุ้นเส้นได้ครับ ส่วนไข่ใหญ่ก็เดี๋ยวมีลูกค้ามาซื้อก็ขายครับ พอได้ค่านมค่าขนม ให้ลูกชายครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยว ไปดูผลรวมกันแล้วก็ จะกลับไป พักสักแป๊บแล้วก็ออกดักหนูต่อครับ นี่ครับ อันนี้เฉพาะไข่เป้งครับ ไข่สวยๆนะครับ ที่บ้านขายสองร้อยห้าสิบสามร้อยครับ นี่ก็น่าจะประมาณ สามสี่ขีดครับ พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ครับใหญ่ๆสวยๆเลย ยังไม่ได้เลือกครับเดี๋ยวต้องไปล้างเอาแป้งออกครับ นี่ครับ อ่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจ อ่าและ ท่านที่เข้ามารับชมผ่านไปผ่านมาก็ ช่วยกดติดตาม คนละซับคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ หาอยู่หากินชีวิตบ้านดงครับ มาครับกินข้าวนำกันครับนี่ครับไข่มดที่ไปสอยมาครับ เมีย เมียบอกอยากกินครับเลยเอามา ก้อยครับก้อยใส่ผักแพรวหอมอร่อยเลยครับ แล้วก็แกงแล้วก็น้ำพริกกะปิหน่อไม้ครับ อาหารบ้านๆครับแต่อร่อยครับ เลยไม่ได้ขายครับ <laughs> เอากินก่อนครับเหลือค่อยขาย แซ่บๆครับ